สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋มพิรดีนะคะ จากบ้านพิลาทิสค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกพิลาทิส mat work กันนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มี mat หนึ่งผืนที่มันนุ่มนิดนึงนะคะเราจะเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งท่านะคะด้วยการเป็น all four position ให้อุ๋มก่อนนะคะ เราจะมา mobilize กระดูกสันหลังก่อนนะคะค่ะ cat cow ค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ หายใจเข้านะคะ เตรียมตัวไว้นิดนึง หายใจออกค่ะ เราจะเก็บหางของเราค่ะ โค้งกระดูกสันหลัง หายใจเข้าเหยียดหางของเราออกไปนะคะ แล้วยืดกระดูกหน้าอกของเราออกไปค่ะ 1 Inhale exhale round หายใจเข้าค่ะ เหยียดหางของเราออกไปพร้อมกับเหยียดกระดูกหน้าอกของเราไปด้านหน้า รอบสุดท้ายนะคะ เก็บจากหางลงมาที่หัว และ จากนั้นนะคะ กลับมาอยู่ตำแหน่งตรงกลางระหว่าง2ตำแหน่งนั้นให้อุ่มนะคะ และตั้งจมูกเท้าไว้ค่ะ ลอยหัวเข่าของเราขึ้นมานะคะ ทำเหมือนเดิมเนาะ Exhale ค่ะ หายใจออก round back นะคะ หายใจเข้าเหยียดออก1รอบสุดท้ายค่ะ round และกลับมาอยู่ในตำแหน่ง2ตำแหน่งนั้นเหมือนเดิม เหยียดขาขวาของเราออกไปด้านหลังนะคะ เข้าสู่แพลง ขาซ้ายตามมานะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะลอยขาซ้ายของเราขึ้น1 2 8 ครั้ง 4 หน้าอกของเรานะคะ ยังคงยกขึ้นมาจากพื้น 5 ท้องของเรา support 8 ยกขาขวาค้างไว้ตรงนี้นะคะ เราจะงอเข่าขวาเข้ามานะคะ แบบนี้เนาะ และมาตรงข้อศอกนะคะ และเราก็จะเหยียดขาขวาออกไป lift return กลับ 1 lift ขาซ้ายของเราขึ้นมาค่ะ ดึงเข้ามานะคะ ตรงข้อศอก เตะออก 2 วางนะคะ lift 3 ท้องของเรากำลังทำงานอยู่ค่ะ 4 lift lift งอหัวเข่า เหยียดหัวเข่าใช้ก้นของเรานะคะ ดันออกไป 6 7นะคะใช้ต้นขาด้านหลังของเราให้เป็นประโยชน์ในการช่วยถีบออกไป 8 และ วางลง Shell stretch นะคะ roll up ขึ้นมานะคะต่อไปนะคะเราจะนั่งชันหัวเข่านะ C curve นะคะ โค้งยืดที่กระดูกสันหลังช่วงล่างในขณะเดียวกันเรา work ที่ท้องด้านบนด้วยนะคะท่านี้ขาแยกเท่าความกว้างของสะโพกไว้นะคะมือของเรา forward ไปด้านหน้าอุ๋มจะหงายฝ่ามือขึ้นนะคะไหล่ไกลจากใบหู หลังตรงก่อนหายใจเข้าอยู่ตรงนี้นะคะ หายใจออกค่ะโค้งหลังล่างของเราออกไป Return กลับมาเป็น straight back หลังตรงนะคะ1เวลาลงจากหลังล่างนะไม่ได้ลงจากหลังกลางนะคะ2เข้า เดินเท้า scoop ที่ท้องของเรานะคะตรงนี้3ไหล่ไกลจากใบหูนะคะ ใครที่ทำท่านี้แล้วเมื่อยคออยู่นะคะเมื่อยบ่าช่วงนี้นะคะกลับมาเอาแวว่าตรงเนี้ยเราไปยกขึ้นหรือเปล่า5อยู่ตรงนี้ไว้นะคะค้างไว้ breathe in to stay หายใจเข้าหายใจออกเราจะยก1หายใจออกเราจะยก2ยกให้ดูเบาๆ3นะคะ4 5รอบสุดท้ายยกขึ้นแล้วค้างไว้ตรงนี้นะคะเราจะวางมือลงนะคะมาที่ขาเราก็ยกขาขวา exhale 1 exhale 2 3อยู่ด้วยกันก่อน4 5ใช้หลังของเราในการดึงมือลง6ในขณะเดียวกันใช้ท้องของเรานะคะในการดึงขาขึ้น และ roll forward ไปด้านหน้า roll up นะคะจากนั้นนะคะเราจะนอนลงนะคะ roll down ลงไปนะคะนิดนึง เดินเท้าของเรานะคะให้อยู่ตรงใต้หัวเข่านะคะสำหรับอุ๋มก็จะใช้อาศัยแบบเป็นทิปของปลายนิ้วมือนะขาแยกเท่าความกว้างของสะโพกนะคะ ลงน้ำหนักของเท้าให้ดี breathe in อยู่ตรงนี้นะคะหากระดูกสันหลังให้เป็น neutral ก่อนนิดนึง โอเค นะคะหายใจออกนะคะเราค่อยๆทำ imprint นะคะลอกหลังล่าง หลังกลางหลังบน นะคะอยู่ตรงนี้ไว้นะคะหายใจเข้าค้างหายใจออกค่ะค่อยๆ roll down ลงมาค่ะจมหัวใจ ของเราลงมา1ยืด inhale exhale ค่ะ 2 และจมหัวใจของเราลงมานะคะ รอบสุดท้ายค่ะ นะคะเริ่มใช้ oblique ก่อนนะคะแล้วก็เป็นก้นและแฮมออกแรงเท่ากันซ้ายและขวานะคะ และจมลงมาค่ะทีละข้อทีละข้อ ต่อไปนะคะเราจะลอยเท้าขวาของเราขึ้นมาเป็น table top นะคะ มี2 option option แรกนะคะวางขาของเอาขาขวาตั้งมาเป็น table top นะคะหรือเราจะเหยียดขาแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับอุ๋มนะคะจะอยู่ที่ option 2คือเหยียดขาออกไปนะคะ จากตรงนี้นะคะอุ๋มจะยกสะโพกของอุ๋มขึ้นมาเลยนะ breathe in to stay นะคะ breathe out make sure ใช้ก้นและแฮมของเรานะคะในการยกขึ้น นะคะ breathe in ลดขาลง breathe out ค่ะยกขึ้น1 8 ครั้งนะคะ2 3 คีปสะโพกให้อยู่กับที่4ขาซ้ายนะคะคือขาที่ทำงาน5 6 7 8ค้างไว้ตรงนี้นะคะดิปสะโพกลง inhale exhale tip ค่ะ1 2 3น้ำหนักอยู่ระหว่างสะบักสองข้างไม่ลงไปถึงต้นคอค่ะ5 6 7 8 10และนะคะ lower ตัวเองลงไปค่ะวางขาลงสลับข้างนะคะ ไป <coughs> จำกันได้นะคะใครอยู่ option ไหนกันนะคะ โอเคต่อไปเราจะใช้ที่ก้นฝั่งขวานะ หายใจเข้านะคะไปตามกระดูกสันหลังของเราหายใจออกค่ะรวบหน้าท้องเป่าลมออกทางปาก แล้วยกนะคะ inhale exhale 8 7เช็คสะโพกไว้ค่ะ6 5 4 3อึ๊บทิปสะโพกให้ดีเอาใหม่นะ2 1ค้างไว้ตรงนี้นะคะทิปสะโพกลง10ครั้งนะคะ inhale lower exhale ขึ้นนะคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1และลดตัวเองลงมา วางขาลง นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเป็นท่าที่เป็นใช้ท้องกันนะคะเอาขาขวาของเรานะคะขัดไว้เป็น figure four มือประสานไว้ที่ท้ายทอยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะกระดูกสันหลังเป็น neutral มีช่องว่างให้อุ่นเล็กน้อยนะคะที่บั้นเอวของเรา Breathe in นะคะ to stay เตรียมตัว breathe out ค่ะย้ายสายตาค่ะมามองที่หัวเข่าแล้วโยกของเราขึ้นมาค่ะหน้าอกหนึ่ง 5 ครั้งพอ 4 3 คีปหน้าท้องช่วงล่างให้นิ่ง 2 ก้นซ้ายของเราทำงาน 1 อยู่ตรงนี้ไว้ลอยขาซ้ายของเรานะคะ ออกไปแล้วเหยียดไปเป็น 45 องศานะคะ ตั้งขาขวาขึ้นมา bicycle ให้อุ่มนะคะ 1 2 3 5 6 7 9 10 และ head down ลงไปค่ะ สลับข้างนะคะ เอาขาซ้ายของเรานะคะ เปิดออกไป ฟึบ เซตร่างกายนิดนึง อุ๋มจะ take time ทางบ้านบางคนอาจจะไม่ take time ขนาดอุ๋มก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ แต่ไปด้วยกันนิดนึงนะคะ หายใจเข้าอยู่ตรงนี้นะคะ หายใจออกค่ะ เราจะ crunch ขึ้นมานะคะ 5 สายตานะคะ เป็นตัวนำการเคลื่อนไหว ย้ายสายตามามองที่หน้าขานะคะ 4 นะคะ ย้ายจากเพดานห้องค่อยๆลงมามอง 3 คีบหางของเราให้นิ่งไว้นะคะ 2 เพราะฉะนั้นหน้าท้องของเรามันจะนิ่งมากนะคะ 1 ค้างไว้เหยียดขาขวาของเราออกไปนะคะ ลอยขาซ้ายค่ะ 10 9 8 7 ตอนนี้ค่ะเราใช้ท้องตอนบนด้วยนะคะ 6 5 4 3 2 1 Head down ลงไปนะคะ วางขาลง จากนั้นนะคะ เราจะทำ roll up นะคะ ขึ้นมา แป๊บหนึ่งขอขยับนะคะ ปึ๊บ ขาทั้งสองข้างนะคะ นำขึ้นมากลางอากาศและ cross กันไว้นะคะ cross ข้อเท้านะคะ เอ๊ะ ตะกี้พูดว่าอะไร roll over นะ <laughs> ถ้าผิดขออภัยด้วยค่ะ วางมือของเราไว้ connect tricep ให้อุ่มนะคะ นิดหนึ่ง make sure ไหล่ไม่ห่อนะคะ breathe in to stay breathe out นะคะ เราจะโค้งหลังขึ้นมาหนึ่ง ไหล่อย่าไปห่อนะคะ breathe out ไว้ค่ะ และ 2 work หน้าท้องล่าง ค่อยๆลงนะคะ เวลาขึ้นนะคะ ผมจะเริ่มใช้ oblique ทำ imprint ก่อนนะคะ จากนั้นเป็นก้นและแฮมช่วยยก 4 เน้นตอนลงด้วยนะคะ ค่อยๆวางลงมาค่ะ 5 ไม่มีแรงเหวี่ยงนะคะ 6 รักษาความห่างระหว่างหน้าขากับหน้าท้อง 7 ไหล่ไหล่ไหล่ 8 อุ้มขออีก2ครั้งไปเลยละกัน 9 นะคะ เหยียดออกรอบสุดท้าย 10นะคะวางขาลงตะแคงข้างนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำด้านข้าง อุ๋มจะเหยียดขาขวาของเรานะคะออกไปทางด้านข้างมือ support ไว้ที่ท้ายทอยตรงนี้นะคะ ปึ๊บให้สะโพกของเรา square นะ โอเคจากตรงนี้นะคะเราจะ lean ทะแยงนะคะตัวออกไปลักษณะแบบนี้นะคะ และ rotate up นะคะ ใช้ท้องของเราดึงขึ้น1 4ครั้งนะคะ lean away ออกไป facing up ตามคำ up 2นะคะ lean บิด3นะคะ connect ที่คอบ่าไหล่ของเราดีๆนะคะอย่าไปเกร็ง4จากนั้นนะคะวางมือของเราไว้นะคะ ข้างหัวเข่าโอเค จากตรงนี้นะคะลอยขาของเราขึ้นมานะคะขาขวาพร้อมแล้วนะคะเราจะ tap ขาลง5ครั้งนะ tap ลง tap ขึ้น1 2 3ฝึกที่ด้านข้าง4นะคะน้ำหนักระวังเรื่องของคอบ่าไหล่5จากนั้นเซตขาของเราไว้ให้ดีนะคะเซตขาไว้นะคะเอามือ support ไว้ที่ท้ายทอยจากตรงนี้นะคะ breathe in to stay นะคะ breathe out นะคะเราจะลอยหัวเข่าขึ้นจากพื้นแล้ว twist 1กลับมานะคะ1ยก นะคะ2 lift นะคะ3ค่อยๆวางหา center ของเราค่ะ4นะคะ lift ที่1 5 kick และ ตั้งตัวขึ้นสลับข้างค่ะ เหงื่อก็ซึมๆนะนิดนึงนะคะอุ๋มจะวาง ข้อเท้าของอุ๋มก็จะค่อนข้างตรงกับหัวเข่านะคะนิดนึงปึ๊บ พร้อมแล้วนะคะ left breathe in อุ๋มจะ lean away out twist come up 1 lean นะคะ press ฝ่าเท้าของเราไว้นะคะ up 2สังเกตเวลาที่เรา press ตรงหน้าขาของเรานะคะเราจะไป engage ถึงก้นเลยนะคะ3 lean ฮึบ lift up 4และวางมือลงนะคะตรงนี้ไว้นะคะยกขา side leg lift นะคะ breathe in to stay breathe out ค่ะ lift 5เก็บ อีก4 3 2 1เซตขาของเราไว้ให้ดีนะคะมือ support ไว้ที่ท้ายทอยพร้อมแล้วนะคะนิดหนึ่งเซตให้ดีก่อนนะเดี๋ยวไม่งั้นลื่น breathe in นะคะ press พื้นด้วยขาและมือ exhale ค่ะ left 4นะคะ1ค่ะ Lift 3 lift up 2 1 และ return กลับมานะคะ เดี๋ยวเราจบกันด้วย push up ให้อุ่มนิดนึงนะ ลองดูนะคะ ตั้งขาไว้นะ อุ๋มจะกระเถิบให้หัวเข่าของอุ๋มนะคะ ไม่ค่อยตรงกับให้มันเถิดไปจากสะโพกนิดนึง แต่ข้อมือของเรานะคะ ยังอยู่ใต้หัวไหล่ ลอยข้อเท้าทั้งสองข้างขึ้นนะคะ drop สะโพกลงมาแต่ว่าเรายังเป็น neutral ที่กระดูกสันหลังอยู่นะคะ อุ๋มจะหนีบแขนไว้ข้างลำตัวนะคะ จะได้ connect tricep 5 ครั้งกับการ push up ตรงนี้นะคะ support ท้องของเราไว้ให้ดี inhale go lower ลงมา exhale lift 5 นะคะ อีก 4 breathe in นะคะ 3 2 push ด้วย tricep 1 come all the way chest straight roll up นะคะ และ จากนั้นนะคะเราก็เรียบร้อยวันนี้ทุกคนก็เก่งมากเลยนะคะ ที่ฝึกมาด้วยกันมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็เป็นท้องเล็กๆเนาะนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ session นี้นะคะค่ะยังไงถ้าชอบนะคะ session สไตล์แบบนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาให้อุ่มได้ทราบด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะคะ ฝากช่วยด้วยนิดนึงนะ Subscribe ให้อุ่มนิดนึงนะคะ จะได้มีตัวเตือนเวลาเขาเรียกวิดีโอมันมาเนาะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ